หงหนาวต่อเนื่องยืนหนึ่งหัวตารางนูเนสสำรองกด 2 ตุง กลางสัปดาห์เจอกับลีลล์ส่งสำรองยกทีม <laughs> กราบสวัสดีนะครับFC จากใจเด็กหงส์แล้วก็บรรดาสาวกลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ มาแล้วกับคลิปหลังเกมนะครับ เรามาคุยกันเบาๆ สบายๆ ตามภาษาของเด็กหงส์นะครับ เกมเมื่อ วันเสาร์ที่จบไป ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดมันไม่ใช่งานง่ายนะ อย่างที่ผมบอกแต่ผมคิดว่ายังไงลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ควรจะต้องชนะแหละครับ ชนะได้ตามสิ่งที่ แฟนบอลต้องการมันเป็นสิ่งที่ ถูกต้องและก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆดูจาก รูปเกมที่ออกมาเนี่ย เบรนท์ฟอร์ดเขาแทบจะไม่ได้พาบอลขึ้นมาทำเกมรุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลเลย เป็นเพียงแค่ลิเวอร์พูลเนี่ย ครองฟุตบอลเดินหน้าเข้าทำอย่างเดียวเบรนท์ฟอร์ดก็อาศัยการโต้กลับในจังหวะฉับฉวยซึ่งเขาทำได้ดีนะครับ หลายๆจังหวะเนี่ยลิเวอร์พูลเกือบจะพลาดท่าเหมือนกัน ถ้าโดนพลิกขึ้นมาโดนแซงนำโดนยิงนำขึ้นก่อนเนี่ยเกมอาจจะไม่ได้จบ 2-0 แบบนี้ เผลอๆเนี่ยอาจจะพลิกแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดคาบ้านเขาก็ได้ 1-0 แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราจะมายิ้มแฉ่งหน้าบานกันเนี่ยมันจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับมีหนำซ้ำเนี่ย ถ้ามองไปที่ฟอร์มของนักเตะผมดีใจนะอย่างน้อยผมได้เห็น เฟเดริโก้ เคียซ่าได้ลงสนามแม้จะช่วง สักประมาณรวมทดเวลาแล้วก็สักประมาณ10นาทีสุดท้ายก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ได้ใช้สักทีว่ะแล้วผมคิดว่าได้ใช้ในเกมที่เหมาะสมกับการที่ควรจะใช้เคียซ่าได้มากที่สุดด้วยก็คือเกมแบบนี้แหละนะครับถามว่าก่อนเคียซ่าจะลงมาเนี่ยรูปเกมลิเวอร์พูลมันกดอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าด้วยจังหวะสุดท้ายเนี่ยต้องยอมรับว่ากองหลังของเบรนท์ฟอร์ดเขาเล่นโคตรดีเลยนะเขาเล่นดีมากๆนะครับเซฟฟันเดนเบิร์กหรือจะเป็นไอ้ใครนะ ไอ้คอลลินน่ะเซนเตอร์คู่เซนเตอร์เขาอะรวมถึงแบ็กซ้ายไอ้ลูอิสพอตเตอร์เนี่ยเล่นดีมากๆนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ยังพอที่จะทำได้ดีกว่า กับการพาลูกฟุตบอลเข้าไปซุกอยู่ในก้นตะข่ายได้ถึง2ลูกนะครับก็เป็นผลการแข่งขันที่ ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะสำหรับแฟนๆของลิเวอร์พูลนะคิดว่าเป็นแบบนั้นแน่นอนว่า คืนนั้นถัดมาก็อาร์เซนอลดันเสมออีกนะครับแถม วันอาทิตย์ก็มีผลการแข่งขันของโอเคแหละแมนยูก็แพ้คาบ้านต่อไบรตัน 1-3 มันก็ดูเป็นสัปดาห์ที่ ตอนแรกเหมือนจะไม่ค่อยสดใสแต่สุดท้ายดันชื่นมื่นนะครับเกือบหลับไปกลับมาได้ของ FC ของหงแดงลิเวอร์พูลเพราะว่าฟอร์มในช่วง 3-4 นัดหลังมาเนี่ยคือเขาเล่นดีแหละครับเล่นได้ตามในสิ่งรูปแบบที่ควรจะเป็นแต่ว่าเพียงแค่ผลการแข่งขันเนี่ยมันยังไม่ได้ออกมาตามที่แฟนบอลต้องการนะแต่ว่าวิธีการแนวทางเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วในรูปแบบการเล่นของอาร์เนอร์สล็อตและก็ลูกทีม แต่ก็สุดท้ายมาได้ผลการแข่งขันที่ต้องการในเวลาที่ ถูกต้องและก็ถูกจังหวะพอดี เกมเดี๋ยวที่จะเปิดบ้านรับมือกับลีลล์นะครับวันคืนวันอังคารนะตี 3ในเวลาบ้านเราเนี่ยนะครับ ลิเวอร์พูลจะต้องเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ league phase นัดที่ 7 ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยการันตีการเข้ารอบไปแล้วนะครับชนะ 6 นัดรวดก่อนหน้านี้ 100% เต็มแล้วก็ได้ 18 แต้มยังไงก็เข้ารอบแน่นอนผมก็เลยคิดว่า ตอนนี้ก็เข้าทางแล้วครับสามารถ rotation ได้นักเตะที่จะส่งลงมาเนี่ยก็เอาตามที่ลงทะเบียนไว้นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าก็เป็นชุดสำรองไปให้หมดเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลจริงๆแล้วเนี่ยมีโปรแกรมที่นอกจากการเล่นกับลีลแล้วเนี่ยหลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะต้องเตะ3วันเตะทีแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงวันที่1กุมภาพันธ์เลยนะครับเกมหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยววันที่25นะครับสุดสัปดาห์ในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลจะต้องเปิดบ้านพบกับอิปสวิชทาวน์นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายของ league phase นัดที่8กลางสัปดาห์หน้านะครับ จะต้องออกไปเยือน PSV Eindhoven ซึ่ง 2 นัดเนี้ยใน league phase เนี่ยถ้าอาร์เนอร์ไม่ได้บ้าดีเดือดแบบอยากจะต้องชนะ8นัดรวด 7-8 นัดรวดเนี่ยผมคิดว่าก็ส่งสำรองลงได้ทั้ง2เกมนั่นก็หมายความว่า เราจะตัดโปรแกรมกลางสัปดาห์เนี่ยออกไปจาก ชุด 11 ผู้เล่นตัวหลักหรือ 11-15 ผู้เล่นตัวหลักได้เลยนะครับจะเป็น 7-10 ผู้เล่นสำรองเนี่ยสามารถขึ้นมาบนเวทีนี้ได้นะครับแล้วก็จะไป เล่นเกมพรีเมียร์ลีกอีกทีก็คือวันที่1กุมภาพันธ์กับการไปเยือน บอร์นมัธแล้วก็ คาราบาวคัพนัดที่2นะครับในบ้านวันที่7กุมภาพันธ์เราจะสังเกตว่า โปรแกรมฟุตบอลเนี่ยแทบจะเตะกันทุก3วัน หลังจากนี้ไปเนี่ยซึ่งลิเวอร์พูลมันเตะอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแหละ ลากยาวมาแต่ว่าด้วยแชมเปี้ยนลีกอะลิเวอร์พูลดูเบาไปแล้วไงยังไงก็เข้ารอบผมว่า อาร์เนอร์อย่าไปบ้าดีเดือดเลยอย่าไปเอาแบบชนะรวด8นัดอะไรแบบนี้ไม่ต้องหรอกเก็บรักษาผู้เล่นอ่ะพี่ๆเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะว่าอยากจะให้แบบเอาสถิติหรือว่าเอาความสดของนักเตะชุดตัวหลักไว้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าอยากให้อาร์เนอร์ อย่าไปเอาสถิติเลย เอาแบบชุดผู้เล่น ให้มันสดให้มันฟิตในการแบบยืนระยะในพรีเมียร์ลีกได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไปเน้นเกมคาราบาวคัพเอาก็ได้นะเพราะว่าแชมเปี้ยนลีก2นัดที่เหลือเนี่ยมันเข้ารอบไปแล้วอ่ะเราก็ส่ง เวทีนี้ให้กับผู้เล่นที่อยากจะเรียกความฟิตหรืออยากจะเรียกความมั่นใจลงสนามไปก็ได้นะครับซึ่งเกมกับลีลเนี่ย ถ้าดูจากสภาพเกมสภาพ ตัวผู้เล่นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ขาดเพียงแค่ดิโอโก้โจต้าเพียงคนเดียว เดี๋ยวก็ต้องเช็คข่าวในวันพรุ่งนี้หรือวันก่อนจะเตะอีกทีนะครับว่าโจต้าจะ ฟิตกลับมาลงเล่นได้ไหมแต่ก็ มันไม่ได้เป็นเกมหนึ่งที่แฟนบอลค่อนข้างจะนิ่งนอนใจได้ว่า อย่างน้อยเนี่ยก็ผลการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยลิเวอร์พูลก็ happy หมดทุกหน้าไม่ว่าจะเสมอจะชนะหรือแพ้เล่นในบ้านก็ขอเสมออย่างน้อยแล้วกันนะเพราะว่าดูจาก อัตราที่ลิเวอร์พูลควรจะต้องเป็นเนี่ยเหมือนลิเวอร์พูลเขาพยายามจะต้องแถมลูกฟุตบอลให้กับลีลล์ไปตั้ง2ลูกอ่ะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าโอเคนะถ้าเป็นแฟนเฉพาะกิจก็อาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นแฟนหงส์พันธุ์แท้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับจะ 0-0 จะ 1-0 หรือจะ 2-1 เนี่ย happy หมดนะครับก็ขอแค่ว่าเล่นในบ้านอย่าแพ้แล้วกันออกไปเยือน PSV นะสุดท้ายจะเสมอหรือแพ้ก็ได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเน้นว่าผู้เล่นนะครับอย่าบาดเจ็บ หรือว่าจะต้องแบบต้องโหมเอาชุดหลักลงไปเล่นเพื่อผลการแข่งขัน ก็ ไม่อยากให้ทำแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าอาร์เนอร์เขาจะทำเขามีอำนาจเนาะเราไม่มีเราก็ได้แค่แบบ อย่าเลยเนอร์เว้ยเนอร์เอาสำรองลงเถอะเนอร์เอ้ยนะฟุตบอลก็เข้ารอบไปแล้วเก็บตัวสดๆไปเถอะนะและนี่ก็คือจากใจเด็กหงส์นะครับ EP นี้ ใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับเป็นสาวกลิเวอร์พูลมาคุยกันหลังเกมสบายๆรวมไปถึงมาพูดคุยก่อนเกมได้ในบางสัปดาห์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้กับ Contrarian Sports ของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าน่าจะเป็นหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยรู้ผลและกับลีลล์ว่าผลเป็นยังไงแล้วก็เราจะได้ไปคุยกันในเรื่องของเกมสุดสัปดาห์พรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้ากับการเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชนะครับอ่ะไปก่อนครับบ๊ายบาย